ดาวพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลังนะครับตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยจะส่งผลยังไงให้แก่แต่ละลัคนานะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยหลักเทวกำเนิดก็คือพระอิศวรเนี่ยนำพระฤาษีมาป่นให้เป็นผงปะพรมด้วยน้ำอมฤตเกิดเป็นเทวดาพระพฤหัสนะโดยที่ดาวพฤหัสเนี่ยในปรัชญาทางโหราศาสตร์ก็จะบอกว่าปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสดาวพฤหัสจึงเปรียบเสมือนเป็นดาวครูเป็นความสิริมงคลเป็นสรรพวิชาความรู้เป็นวิชาการเป็นความรู้ต่างๆนะเป็นความมงคลเป็นความเจริญรุ่งเรืองและได้ ทางโหราศาสตร์ก็จะยกให้เป็นประธานความสิริมงคลฉะนั้นพอประธานความสิริมงคลจะเดินหน้าเต็มกำลังเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อทุกลัคนาเลยนะครับโดยเฉพาะ4ลัคนาที่จะพูดถึงนะมีชาวลัคนามีนมีกุมมีพิจิกและก็ธนูนะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวนะชาวมีนและธนูเนี่ยก็คือดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวพอดาวประจำตัวเดินหน้าก็จะส่งผลดีแล้วอะไรที่ล่าช้าอะไรที่รอคอยมันก็จะกลับมากระปี้กระเป๋าขึ้น ส่วนกุมกับพิจิกเนี่ยดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินเลยนะฉะนั้นพอเจ้าเรือนการเงินเดินหน้านะโอ้โหมันต้องย่อมมีความดีความมงคลเกิดขึ้นแน่นอนนะฉะนั้นพอดาวพฤหัสเดินหน้า4ลัคนานี้นะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้รับข่าวดีขับเคลื่อนเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ เอาส่วนคนอื่นๆเป็นยังไงคืออย่างนี้ ตำแหน่งของดาวพฤหัสตอนนี้เป็นราชาโชคด้วยพอเป็นราชาโชคแล้วไปกุมลัคนาอยู่ที่ลัคนาเมษนะไปอยู่ที่เมษนะแล้วก็เล็งชาวตุลฉะนั้นพอเดินหน้าเนี่ยนะ เมษกับตุลก็จะได้รับผลด้วยนะโดยเฉพาะชาวลัคนาเมษเนี่ยนะก็จะเรียกว่ามีข่าวดีมีโชคนะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภะนะสุภะมาทับลัคนาเนี่ยโอ้โหสุภะหมายถึงความสุขหมายถึงความบริบูรณ์มาทับลัคนาและเป็นราชาโชคโอ้โหเดินหน้าเต็มกำลังนะฉะนั้น4 เดือนเนี่ยนะเตรียมตัวนะวันนี้เราทำคลิปกันอันนี้ก็ดูกันไปว่าใครจะเป็นยังไงกันบ้างเมื่อกี้บอกไปแล้ว4ลัคนาแรกได้รับข่าวดีนะมีนกุมธนูและพิจิกนะอันนี้4ลัคนาที่ได้รับข่าวดีนะ ส่วนลัคนาอื่นๆเดี๋ยวจะเรียงกันไปอย่างนี้เมษมีโอกาสมีโชคมีความดีมีการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ส่งเสริมเกื้อกูลโอ้ดีมากเลยนะ ส่วนตุลนะชาวลัคนาตุลเนี่ยนะจะเกิดการขับเคลื่อนนะสู้แล้วรวยขับเคลื่อนเดินทางสื่อสารทำธุรกิจเนี่ยขยับขยายกันอย่างนี้เลยนะนี่ตุลเป็นอย่างนี้นะต่อไปพฤษภนะชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะ มีโอกาสมีโชคมีลาภมีโชคก้อนใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะ ฉะนั้นชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะเตรียมตัวให้ดีนะเพราะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะนะพอเป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะพอเดินหน้าเต็มกำลังปั๊บเนี่ยนะโอ้โหเดี๋ยวอาจารย์ดูสิเดือนไหนให้จัดใหญ่เลยนะชาวลัคนาพฤษภนะตั้งแต่5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนี่นะ เวลาซื้อลอตเตอรี่ ซื้อแบบชุด10 ใบเอาอย่างนี้เลยนะ10 ใบ15 ใบ ชาวลัคนาพฤษภมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่นะจะบอกให้เตรียมตัวเลยนะรวยลูกเดียวนะชาวพฤษภเนี่ยนะเอาต่อไป เมถุนนะชาวลัคนาเมถุนนะทั้งนี้ทั้งนั้นที่อาจารย์พูดนี่เป็นลัคนานะไม่ใช่ราศีนะฉะนั้นใครผูกลัคนาแล้วเป็นตามนี้นะต้องยึดลัคนาเป็นหลักนะเพราะราศีมันไม่แม่นเลยราศีมันมีความแม่นยำแค่ 10% เพราะมันเป็นแค่วันที่กับเดือนเกิดมันไม่มีความแม่นยำนะท่านต้องผูกลัคนาตัวเองต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดถึงจะดูคลิปนี้ได้แม่นยำนะเอาเมถุนนะ จะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะการงานก้าวหน้าเกิด connection ใหม่เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดความเจริญรุ่งเรืองขับเคลื่อนชีวิตนะโดยเฉพาะเรื่องงานโดดเด่นมากเลยนะใครที่จะไปเจรจางานใครเตรียมตัวเรื่องงานก็รีบเลยนะ action ด่วนเลยตั้งแต่คืนวันที่9เป็นต้นไปนะเอาต่อไปกรกฎนะ ชาวลัคนากรกฎ จะได้ข่าวดีเรื่องงานเช่นกันนะงานจะเจริญรุ่งเรืองเลยนะปัญหาอุปสรรคคลี่คลายมีผู้สนับสนุนมีโชคลาภแบบฟลุกๆในงานเช่นบางทีนะอยากจะขายกิจการปุ๊บอยู่ดีมีคนขอซื้อพวกจบเลยสบายใจได้เงินเพิ่มด้วยอะไรอย่างนี้หรือบางทีขยับปรับเปลี่ยนเส้นทางขยับอีกนิดหน่อยปุ๊บงานเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้ดีมากนะ เอาต่อไปลัคนาสิงห์นะ ชาวลัคนาสิงห์ แยกวงแล้วรวย ไปอย่างนี้นะใครจะเริ่มต้นใหม่ใครจะลาออกจากบริษัทใครจะเปลี่ยนแปลงใครจะเริ่มธุรกิจใหม่ใครจะเปลี่ยนหุ้นส่วนคู่ค้าใครจะเปลี่ยนเจ้านายลุยเลยนะตั้งแต่วันที่9มกราคมเป็นต้นไปนะ ตั้งแต่9มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนะมันจะดีนะหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้เปลี่ยนเจ้านายไม่ได้ลาออกอาจจะเริ่มบริษัทเป็นแผนกใหม่สินค้าใหม่สตาร์ทตั้งแต่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะก็ถือว่าดีมากเลยนะให้ตัดสินใจลุยเลยนะ ลัคนากันนะชาวลัคนากันเนี่ยนะ มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองสิ่งที่มันจบสิ้นแล้วก็ตัดมันทิ้งซะเริ่มใหม่เลยไม่ต้องไปสนใจนะคือเริ่มทำใหม่สิ่งใหม่นะอะไรใหม่ๆลุยเดินหน้านะจะมี connection ใหม่มีคนใหม่มีสิ่งใหม่นะมีเส้นทางใหม่เข้ามาในชีวิตนะชาวลัคนากันเนี่ยดาวพฤหัสไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะมรณะหมายถึงความตายหมายถึงการจบสิ้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นปัตตนินะเจ้าเรือนปัตตนิเจ้าเรือนพันธุแปลว่าหน้าที่การงานหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาหาได้จากความจบสิ้น ฉะนั้นหาได้จากความจบสิ้นนะฉะนั้นใครที่มีสิ่งเดิมเปลี่ยนมันซะเลยนะตัดทิ้งเริ่มใหม่เปลี่ยนหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาอย่างนี้นะจะดีมากเลยนะให้ทำตามแล้วกันนะลัคนาตุลเมื่อกี้บอกไปแล้วนะลัคนาตุลเนี่ยนะจะเกิดการขับเคลื่อนธุรกิจการค้าเจรจาหุ้นส่วนนะดีมากเลยนะสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะแล้วก็จะรวดเร็วรุนแรงเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ พิจิกนะพิจิกเนี่ยนะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยไปอยู่ในเรือนอลิอลิเนี่ยหมายถึงสู้นะและเป็นราชาโชคเนี่ยสู้แล้วรวยนะคือชาวลัคนาพิจิกนะลุยเข้าไปเลยนะเต็มเหนียวไปเลยพี่อย่างนี้เลยนะสู้แล้วจะรวยนะเพราะอลิหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆแต่ดาวพฤหัสเขาได้เกณฑ์เป็นราชาโชคนะฉะนั้นถ้าลุยเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบเป็นโชคอย่างพระราชามันจะปลดล็อกปุ๊บดีกว่าเดิมด้วยนะชาวพิจิกตั้งใจให้ดีนะจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองสบายอกสบายใจนะเอาธนูชาวลัคนาธนูเนี่ยนะ มันจะเกิดการเริ่มต้นสิ่งใหม่กด restart ปุ๊บเดินหน้ามีแต่ข่าวดีนะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุก็หมายถึงบ้านรถหมายถึงหน้าที่และเป็นดาวประจำตัวของตัวเองไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะหมายถึง โปรเจกต์โครงการหมายถึงเด็กหมายถึงอะไรอย่างนี้นะมันจะกลายเป็นราชาโชคนะคนอายุน้อยกว่าก็ให้คุณอีกนะเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะอันนี้ชาวธนูเดินหน้าเต็มกำลังได้เลยนะ มังกรนะชาวลัคนามังกรนี่โดดเด่นกว่าใครเพื่อนนะอาจารย์ต้องใช้คำนี้นะโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยเพราะอะไรดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในภพที่4ของดวงชะตาเกิดปทุมมาเกณฑ์แล้วเดินหน้าอย่างเต็มกำลังราชาโชคด้วยเป็นเกณฑ์ราชาโชคด้วยนะเป็นราชาโชคแล้วยังเป็นปทุมมาเกณฑ์ให้ชาวมังกรอีกชาวมังกรเนี่ยนะจะโดดเด่นเรื่องหน้าที่การงานนะโอ้โหจะเนื้อหอมเลยมีแต่คนต้องการตัวมีแต่คนมาชวนมีแต่คนมาโอ้โหตบหลังตบไหล่เลยอะนะดีมากเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะเกิดการติดต่อสื่อสารการเชื่อมโยงนะสิ่งเก่า connection เก่าใครที่เงียบหายไปจะมาคุยด้วยจะมาหามาเดินทางโอ้โหเนื้อหอมดีมากเกิดการขับเคลื่อนนะในดวงชะตาดีเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปลัคนากุมชาวลัคนากุมเนี่ยนะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินและเป็นเจ้าเรือนลาภะโอ้โหฟังดูดีไหมเป็นเจ้าเรือนการเงินและเป็นเจ้าเรือนโชคลาภโคจรอยู่ในสัจจะนะชาวกุมให้ทำอย่างนี้พูดเยอะๆนะเดินทางเจรจาสื่อสารพูดคุยนะหรือใครทำธุรกิจก็เดินทาง action ไปเยี่ยมลูกค้าไปพบลูกค้าโอ้โหเจริญรุ่งเรืองนะรวยลูกเดียวเงินทองไหลมาเทมานะและมีดาวราหูไปอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะยิ่งพูดยิ่งรวยขยันมากยิ่งรวยนะใช้ออนไลน์ใช้ connection ยิ่งรวยนะ สุดท้ายนะครับลัคนามีนชาวลัคนามีนเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินนะกัมมะเป็นกระดุมพระโอ้โหงานสร้างเงินนะงานสร้างเงินเงินสร้างงานได้เม็ดเงินไปทำงานเสร็จงานมาสร้างเม็ดเงินกลับมานะโดดเด่นมากและเป็นราชาโชคด้วยตัวตนเป็นราชาโชคฉะนั้นตัวตนต้อง action นะชาวลัคนามีนนี่ action เยอะๆนะสู้ไปอย่าท้อนะสำเร็จสมปรารถนาแน่นอนตั้งแต่วันที่9มกราคมเป็นต้นไปนะครับ